สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมาตรวจดวงประจำเดือนพฤษภาคมกับชีต้านะคะสำหรับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษค่ะ เพราะว่าจะมีการยกย้ายราศีของดาวตรีเทพ ราหูเสาร์พฤหัสย้ายพร้อมๆกันในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกๆราศีก็จะมีเรื่องราวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันออกไปสำหรับการทำนายในเดือนนี้ก็จะเป็นการทำนายดาวตรีเทพในเดือนพฤษภา แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากเจาะลึกนะคะว่าดาวดวงหนึ่งโคจรร่วมกับดาวดวงเดิมดวงจรจะเกิดอะไรนะคะ จะมี อี พี แยกย่อยเอาไว้ให้ ใครสนใจตามไปดูในลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ มาดูดาวราหูก่อนเลยนะคะ ราหูจะเป็นดวงแรกค่ะที่จะโคจรย้ายจากภพพันธุเข้าสู่ภพสหัชชะในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ แล้วก็จะอยู่ในภพสหัชชะไปอีก หนึ่ง ปีครึ่ง ออกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หกเก้า ถือว่าการมาของราหูในครั้งนี้ ราหูมีกำลังมาก เพราะว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แล้วยังไม่พอนะคะ เดือนที่ย้ายมาคือเดือนนี้ดันมีดาวจรที่โคจรสัมพันธ์ ทำให้ราหูยิ่งแข็งแรงมากขึ้นไปอีก สาม เท่า ดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะ แปดกับเจ็ดเจอกันประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ แปดกับเก้าเจอกันตลอดเดือนนะคะ แล้วก็สามนะคะ ดาวอังคารจะโคจรมีอิทธิพลถึงดาวราหูนะคะ เป็นมุมเกณฑ์ เท่ากับว่าราหูดวงนี้ได้ตำแหน่งได้คู่มิตร ได้คู่ธาตุ ได้ดาวเกต ทำให้เกิดราหูเต็มองค์ เพราะฉะนั้นเรื่องวุ่นวุ่นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ราหูคือดาวธาตุลมนะคะ ลมพายุลูกแรง ความวุ่นวาย เมื่อมันมีลมมาทุกอย่างมันก็ปั่นป่วน มันก็เคลื่อนไหวในภพสหัชชะนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางมากนะในเดือนนี้นะคะ อาจจะแบบว่าเข้าไปสัมพันธ์นะคะ กับกลุ่มบุคคลนะคะ สหัชชะคือเพื่อน เพื่อนของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะแบบว่ามีหลากหลายประเภท หลากหลายจำพวกนะคะ โดยเฉพาะพวกราหู พวกสายมูนะคะ เจ้าพ่อเจ้าแม่ เอ่อ หรือเรื่องของศาสนานะคะ เมาพวกปาต้งปาร์ตี้นะคะ คนกลางคืนนะคะ หรือพวกแปลกๆ เช่นต่างชาตินะคะ หรือเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ คุณจะมีเรื่องราวอะไรแบบว่าอยู่รอบตัวคุณที่มันแบบแปลกแตกต่างวุ่นวายนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มสังคม หรือญาติพี่น้องของคุณก็ได้นะ ที่ช่วงนี้ก็ดูเขาเป็นอะไรอะแปลกๆ ทำไมทำผมสีนั้นน่ะ เอ้ย ทำไมเขาปาร์ตี้เยอะจังเลยช่วงนี้ เอ้ย ทำไมเขาแบบช่วงนี้ดูมูมูเนาะ เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนรอบตัวคุณจะแปลกจะพิสดารไปหรือคุณอาจจะเข้าไปเจอคนกลุ่มใหม่ก็ได้นะคะที่เป็นคนคนกลุ่มที่เราไม่ได้คุ้นเคยนะคะเพราะก่อนหน้านี้ดาวเสาร์ลอยอยู่ในภพสหัชชะใช่ไหมคะเพื่อนคุณสังคมคุณมักจะเป็นดาวเสาร์นะคะคืออาจจะเป็นแบบคนที่แก่มากนะคะคนที่อยู่ในแวดวงเกษตรกรรมอสังหาริมทรัพย์หรือเจอเพื่อนรอบข้างเนี่ยมีปัญหาตลอดนะเครียดทุกข์เหนื่อยหนักเรื่องเงินเงินทองทองตลอดแต่ราหูมาในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนโฉมอะคนรอบข้างของคุณน่ะกลายเป็นในลักษณะราหูนะคะแล้วทีนี้ใช่ไหมราหูเจอเสาร์แล้วนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์แรกเลยเหมือนกับว่าการที่คุณไปเจอคนแปลกๆแบบนี้หรือกลุ่มคนในลักษณะราหูเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสียเงินเยอะ เออคุณอาจจะต้องแบบพอเจอเขาเขาก็อาจจะพาคุณไปปาร์ตี้เขาก็จะพาคุณไปมูเขาก็จะพาคุณไปทำอะไรแปลกๆพิสดารเขาก็จะพาคุณเข้าวงเข้าวัดเออหรือไปอยู่ในกลุ่มก้อนที่แบบว่าสังคมออนไลน์บางทีก็อาจจะแบบมีการเอ่อซื้อของซื้อคอร์สอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมีการลงทุนแบบนี้นะคะมีเรื่องของการเงินเข้าไปสัมพันธ์นะคะ แปดกับเก้าเจอกันนะคะมันเป็นอะไรที่อาจจะ มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องของต่างประเทศมีเรื่องของเอ่อบุญกุศลเข้ามานะเดินทางสายมูไปทำบุญต่างประเทศไปร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยแหละนะคะที่เราเพิ่งคบกันไปกับคนต่างชาติเออคนแปลกๆไม่เคยได้เจอลงทุนแบบใช้เงินเยอะเลยในการเดินทางไปนู่นไปนี่ไปทำบุญไปท่องไปเที่ยวนะคะ ดาวเกตเนี่ยก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะก็อาจจะมีการลงทุนนะคะเรื่องของเทคโนโลยีเพิ่มเติมมากขึ้น ทีนี้ถ้าพูดถึงภพสหัชชะไม่ใช่บุคคลน่ะมันจะเป็นเรื่องของการติดต่อนะการติดต่อการสร้าง connection การหา connection นะคะ พอคุณมี connection ที่ดีนะคะโดยเฉพาะ connection สายราหูเนี่ยเจ้าสงเจ้าสัวผู้มีอิทธิพล คนต่างประเทศหรือผู้ใหญ่นะคะที่อยู่ในสายแบบธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีโอกาสได้มีการพูดคุยติดต่อเจรจาช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องของ connection ก็ได้ว่าเอ้ยเธอมีอันนั้นไหมเธอรู้จักคนนี้ไหมนะคะหรือเพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมในลักษณะแบบนี้เวลาเราไปเจอเขานะคะเราก็จะได้ connection เหมือนกันเงินคุณน่ะไปอยู่กับคนรอบข้างไงนะคะการไปเจอ connection ดีๆมันก็จะทำให้เราเอื้อนะคะไปอยู่ในกลุ่มคนที่แปลกๆมูมูต่างชาตินะคะกลุ่มคนกลุ่มใหม่เนี่ยนะคะไปรู้จักปุ๊บนะคะเราเอาเงินไปให้เขาก่อนนะคะเช่นทำตัวเหมือนเขาไปเที่ยวกับเขาไปอยู่กับเขานะคะพอเรารู้จักเขามากพอเขาก็จะเป็นบ่อเกิดของเงิน ของเราเหมือนกันในอนาคต ทีนี้ราหูก็สัมพันธ์กันกับดาวอังคารในภพมรณะด้วยนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างนะคะที่ มรณะคือเรื่องของความเสียหายนะ เช่นมันอาจจะมีเรื่องของอ่ะ อังคารมาจากภพปุตตะนะคะ ลูกน้อง ลูกหลานบริวารนะคะ เกิดมีอาการเขาเรียกว่าเจ็บป่วยก็ได้นะ พอเจ็บป่วยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมาทำงานไม่ได้ใช่ไหมอ่ะสมมติลูกหลานเจ็บป่วย ลูกหลานเจ็บป่วย คนที่เราดูแลเจ็บป่วยเนี่ยอยู่ในภพมรณะมันเป็นไฟด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบว่ามีการแบบติดต่อเนี่ยพูดคุยหรือขอให้เพื่อนให้ญาติให้พี่น้องเนี่ยนะคะ เออมาช่วยหน่อยดิ มาช่วยดูแลนะคะ มาช่วยเอ่อทำงานแทนนะคะ หรือขอช่วยเรื่องการเงินหน่อยได้ไหม เออยืมหน่อยยืมหน่อยช่วงนี้บริวารป่วยนะคะ เออไม่ค่อยไม่ค่อยมีสตางค์ เออยืมหน่อยยืมหน่อยซิ หรือลูกน้องเราเข้าเข้าออกออก เข้าเข้าออกออก เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก เดี๋ยวมาทำงาน เดี๋ยวขาดงานนะคะ ทำให้นะคะ เราต้องอาจจะไปแบบพึ่งพาญาติพี่น้องหรือเพื่อน แบบเฮ้ยมาช่วยหน่อยนะคะ มาช่วยหน่อย มาช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึง เออ ลูกน้องไม่สบายอยู่โรงพยาบาล ลูกน้องออกอ่ะ เดี๋ยวมันจะต้องมีการจ่ายเงิน เอ่อ ค่าออกหรือเราไปปลดเขาให้ออก ต้องมีการแบบเหมือนใช้เงิน เลยต้องพึ่งภพสหัชชะ เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะคะ หรือเรื่องของการเรียนการศึกษาที่เคยแบบเข้มข้นนะคะ มันก็อาจจะมรณะไป ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เรียนละ อะไรที่เคยเรียนก็ เออ ไม่ได้เรียน หรือลูกน้อง หรือบริวารไปอยู่ไกล ย้ายไปอยู่สาขานู่นน่ะ ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด หรือว่าลูกน้องลูกหลานเรา เออ ไปต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ ที่มันเกิดกับคำว่ามรณะ มีการเปลี่ยนไปของบริวารของเรา หรือลูกค้าเราน้อยลง อย่างเงี้ยนะคะ พอลูกค้าเราน้อยลง เราก็จะต้องแบบไปพยายามหาสังคมอ่ะ ไปเจอสังคมใหม่ๆ คนกลุ่มใหม่ๆ นี่ลอง ลองไปติดต่อคนนั้นคนนี้ดูซิ ลอง ลองลงแอดโฆษณาอันนั้นอันนี้ซิ ลองเปลี่ยนแบบ เอ่อ partner ซิ ลองเปลี่ยน connection ซิ เออ เผื่อมันจะดีขึ้น เอาเงินไปลงทุนกับอีกฝั่งนึงซิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่ออังคารส่งกระแสถึงดาวราหู มันก็เลยเหมือนเป็นแบบธาตุลมอะฮะ ธาตุลมวิ่งวุ่นมาถึงภพสหัชชะ การเดินทางการติดต่อทั้งหลายเนี่ยมันยุ่งมันวุ่นไปหมดเลยนะในเดือนนี้ มาดูดาวพฤหัสบ้างนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นตัวคุณด้วยนะ ปัจจุบันน่ะอยู่ในจุดอริ คือไม่ให้คุณนะ แต่กำลังจะโคจรมาเล็งลัคนาเป็นการให้คุณนะคะ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาถึง สามสิบ พฤษภาปี หกเก้า วงโคจรคือ หนึ่ง ปี เท่ากับว่าพฤหัสจากเสียมาดีนะคะ แถมพฤหัสดวงนี้ได้ดาวด้วยนะ มันเป็นเกณฑ์อุดมเกณฑ์สำหรับคนราศีรูปคน สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์ที่มีโอกาสมีคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นคู่ที่แบบเป็นคนดีอ่ะ สาย สายครูบาอาจารย์ สายขาว สายผู้ทรงคุณธรรมนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนมีความรู้นะคะ เป็นคนมีวัยวุฒิ อาจจะแก่กว่าก็ได้ มีคุณวุฒิ อาจจะเรียนเก่งเรียนมากนะคะ เป็นคนที่แล้วดาวพฤหัสมาจากภพพันธุ เป็นคนที่มีหลักมีฐาน สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถดูแลครอบครัวได้แบบนี้นะคะอ่ะใครโสดอยู่นะคะ ก็ต้องเปิดโอกาสให้กันกับตัวเองได้พยายามนะคะ ออกไปเจอคนนั้นคนนี้บ้าง เพราะจะมีโอกาสเรื่องของเกณฑ์ความรักนะคะ ส่วนนะคะ ดาวพฤหัสย้ายมาในครั้งนี้นะคะ พฤหัสก็คือตัวคุณด้วยนะคะ ตัวคุณนะคะ อาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มคนเยอะนะคะ อาจจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้า เราต้องเข้าไปสัมพันธ์กับเขาหรือสถานการณ์ตรงหน้าเราเนี่ย ในช่วงกลางเดือนนี้อาจจะไปเจอกับกลุ่มคนที่เป็นดาวพฤหัสเยอะ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ แพทย์ คนที่มีความรู้นะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะศึกษาหาความรู้นะคะ อยากที่จะแบบ บอกสอน เออ อยากที่จะทำตัวอะไรที่มันแบบ เอ่อ มี มีศีลธรรม มีคุณธรรม เพราะคุณมีดาวเกตอยู่ในภพสุภะด้วยอ่ะ อาจจะแบบ เออ อยากเดินสายทำบุญทำบุญ อยาก อยากจะแบบว่า เออ เป็นครูบาอาจารย์คอยสอนคนนั้นคนนี้ เออ เจอคนนั้นคนนี้ก็พูดหน่อยสอนหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทำตัวเป็นดาวพฤหัส ซึ่งดีนะ เพราะว่าได้ ได้องค์ เออ ได้อุดมเกณฑ์นะคะ แสดงว่าชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ครอบครัวคุณนะคะ ดาวพฤหัสมาจากภพพันธุใช่ไหมคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นปีที่แบบเรื่องของครอบครัวมันมีความเหนียวแน่นมากขึ้นนะคะ ได้แบบอยู่กันเป็นครอบครัว ได้ปรึกษาหารือนะ มีครอบครัวเหมือนมี เหมือน เหมือนเป็นคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ เรื่องของทรัพย์สินมีความ เอ่อ มีความมั่นคงมากขึ้น ถ้าไม่ได้อยู่กับเรานะ เออ ถ้า ถ้าอยู่กับ ถ้าอยู่กับคู่ครอง ถ้าอยู่กับคู่ค้านะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสจะอยู่ในภพปัตตนิอ่ะ ในปีนี้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเขาจะกระโดดมาอยู่ในภพมรณะ ช่วงเดือนตุลาถึงธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นพฤหัสจะไม่ให้คุณกับคุณสามเดือนนะ ถือว่าเป็นเกณฑ์แปดนะคะ ทีนี้แล้วพฤหัสมาอยู่ในจุดมรณะจะเกิดอะไรคุณก็ไปดูใน อ่ะ อี พี แยกย่อยที่แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้จะทำนายแค่เดือนพฤษภาคมเท่านั้น ถือว่าคุณกำลังจะแบบว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เรื่องของครอบครัว เรื่องของคู่ครอง เรื่องของสถานการณ์ตรงหน้าที่ไปเจอคนดีๆอ่ะ คนที่เป็นดาวพฤหัสอ่ะ ที่คุณกราบไหว้ได้สนิทใจนะ หรือกำลังจะทำตัวแบบว่าที่มันมีวัยวุฒิคุณวุฒิขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้พอพฤหัสย้ายใช่ไหมคะ มาที่ภพปัตตนิ แต่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปอยู่ในจุดอริ เสร็จแล้วก็ไปกระโดดไปที่ภพพันธุ แล้วก็กลับไปที่ภพปัตตนินะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเรียกเกษตรสลับเรือน คือมันเหมือนแบบ มันจะต้องมีการผ่านเรื่องราวแบบร้อยแปดพันประการ แล้วถึงจะกลับมาดีนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปสัมพันธ์กับหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าหรือสถานการณ์ตรงหน้าที่ต้องไปเจอคนที่เป็นในลักษณะดาวพฤหัส หรือต้องใช้ความรู้เนี่ยนะคะ ในการแก้ปัญหา แก้หนี้สิน แก้เรื่องของศัตรู ในการแก้เรื่องปัญหาโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนต้องใช้ความรู้ ความสามารถของเราหรืออยู่กับกลุ่มคนในลักษณะนี้ เพื่อช่วยให้สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยที่บางอย่างมันกำลังมีอุปสรรค เช่น ปัตตานิคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนกำลังเป็นศัตรูกันกับเรา กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สิน กำลังมีโรคภัยไข้เจ็บ เนี่ยนะคะ ที่มันจะต้องมีการแบบเหมือน พูดคุยเจรจาคุยกันนะคะ เพื่อให้นะคะเคลียร์นะคะในเรื่องของเอ่ออาจจะเป็นทรัพย์สิน อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่ยังไม่ได้เคลียร์ในเรื่องของแบบเอ่อองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องคุย ต้องแก้ไข ต้องเคลียร์ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ โดยใช้ดาวพฤหัส โดยใช้ตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปสัมพันธ์กับสิ่งนี้ คุณต้องเป็นคนลงมือไปกระทำ โดยให้ความรู้เขา โดยบอกเขา โดยสอนเขา โดยตัวเราเนี่ยเข้าไปหาเขาคนนี้หรือหาความรู้เองเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาต่างๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องของหนี้สินโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคปัญหาศัตรูที่มันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวหรือที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของทรัพย์สินของคุณ เออ เนี่ยมันจะมันจะต้องกระเด้งกระเด้งไปที่ภพอริภพพันธุแล้วมันจะกลับมาในภพปัตตนิ แปลว่าแก้ได้แปลว่าสำเร็จแต่ต้องผ่านเรื่องราวต่างๆที่มันอาจจะเกิดความเครียดความทุกข์ความเหนื่อยความหนักแต่ผ่านไปได้เพราะคุณคือดาวพฤหัสได้ดาวได้เกณฑ์อุดมเกณฑ์สำเร็จแล้วเกษตรสลับเรือนไปมาเนี่ยเท่ากับว่าดาวพฤหัสก็เป็นเกษตรแปลว่าสำเร็จมีความมั่นคงดีจากสิ่งที่เราได้พูดสิ่งที่เราได้ได้บอกได้สอนได้ใช้ปัญญาความรู้ความสามารถความมีคุณธรรมของเราหรือไปเจอคนที่ดีๆที่เป็นกลุ่มดาวพฤหัสเนี่ยมาคอยช่วยนะคะช่วยคิดช่วยพูดช่วยแก้ไขจนทุกอย่างมันลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี มาดูดาวเสาร์ต่อนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยกำลังจะโคจรย้ายจากภพสหัชชะเข้าสู่ภพพันธุ แล้วก็ได้ดาวด้วยนะคะ เออดาวเยอะนะในเดือนนี้นะ จริงๆดาวอ่ะเป็นจุดที่ดีนะคะ แปลว่าได้เกณฑ์เกณฑ์ที่ดีนั่นเองนะคะ แต่บังเอิญดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวแรง คือเป็นดาวบาปเคราะห์อยู่ตรงไหนใครก็รังเกียจ มันนำพาความทุกข์ความเครียดความเหนื่อยความหนัก มาให้ยกเว้นราศีที่เป็นรูปคนเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเกณฑ์ดีๆนะถึงดาวเสาร์อยู่ เลยกลายเป็นว่า ดาวเสาร์เนี่ยความเครียดความเหนื่อยความหนักความทุกข์ความกังวลกำลังจะเกิดขึ้นกับภพครอบครัวหรือทรัพย์สินของเรา นะคะ แล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปสองปีครึ่ง เข้าวันที่สิบเก้าพฤษภาออกวันที่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดหนึ่ง นะคะ แต่โชคดีที่ว่าดาวเสาร์มาจากเอ่อเจ้าเรือนดีไง เจ้าเรือนกระดุมพระการเงิน เลยเหมือนกับว่าสองปีครึ่งนี้มันจะต้องเป็นปีที่คุณอ่ะจะต้องใช้เงิน กับทรัพย์สินของคุณมาก บางคนซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินนะคะ หรือเอาเงินไปลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนกับคนในครอบครัว ลงทุนปรับแต่งอะไรภายในกิจการอะไรของคุณเนี่ยนะคะ ลงทุนไปก่อน ลงเงินไปเยอะนะคะ แล้วมันถึงจะได้ดาว เออ บางคนแบบซื้อนู่นซื้อนี่ ซื้อแบบที่ดินมาซื้อไว้อะนะ แล้วก็อาจจะแบบได้ดีใน ในนาทีสุดท้ายขายได้ บ้านทรัพย์สินเป็นบ่อเกิดของเงิน แต่ต้องผ่านความทุกข์เครียดเหนื่อยหนักลำบากอดทนรอคอยยาวนานก่อน แล้วมันถึงจะได้ดาว อืม ทีนี้พอตอนย้ายใช่ไหม ตอนย้ายดันไปเจอดาวศุกร์ ศุกร์ก็มีดาวนะจ๊ะ เสาร์ก็มีดาวจ้ะ แสดงว่าเข้มแข็งทั้งคู่นะคะ แต่มันดันเป็นคู่ศัตรู อารมณ์เหมือนว่า เหมือนคุณมีหมากับแมวในบ้านน่ะ หมาก็ได้ตำแหน่งนะ เป็นหมาประกวด แมวก็เหมือนกันนะ แต่มันเป็นสัตว์ที่ไม่ถูกกันไง แต่มันอยู่ในบ้านเดียวกันน่ะ อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเหมือนมันจะมีเรื่องของความเครียดทุกข์ คือดาวศุกร์มันเป็นเรื่องของจิตใจไง คุณรู้สึกเหนื่อยเครียดทุกข์ เอ่อ กับเรื่องของปัญหาหนี้สินในครัวเรือน ปัญหาอุปสรรคปัญหาศัตรูในครอบครัว หรือเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกว่ามันทุกข์ใจอะในช่วงเนี้ย มันทุกข์ใจมากนะคะ แต่ดาวศุกร์ก็มาจากภพที่ดี ภพลาภะนะคะ ก็แปลว่าใช่มันทุกข์ใจนะคะ แต่มันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดีจากความทุกข์นี้ก็ได้ เออ มัน มันเหมือนกับว่าหาข้อดีในข้อเสีย แต่ทุกข์ไหมทุกข์แน่นอนนะคะ เสาร์มานี่ทำให้คุณทุกข์นะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์พุธแล้วก็มฤตยูนะคะ ในภพอริด้วยนะคะ แต่มันเป็นคู่ที่ดีไง มันเลยเหมือนกับว่าใช่เราเครียดเราเหนื่อยหนักทุกข์นะ เรื่องของการเงินการทอง เรื่องของครอบครัวและทรัพย์สินอยู่แล้วอะนะคะ แล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเงินของเราอะนะคะ เอ่อ คู่ธาตุไฟ เจ็ดกับหนึ่งเนี่ย คู่ธาตุไฟเงินของเราเนี่ยที่บางทีเราอาจจะอยากจะขอยืม เอ่อ อาทิตย์คือภพสุภะนะ อยากจะขอยืมผู้ใหญ่นะคะ อยากจะขอยืมเจ้านาย อยากจะขอยืมแบงก์ อยากจะขอยืมลูกค้ารายใหญ่ อยากจะแบบขอหรือแบบว่าให้ใครมาช่วยที่เขาเป็นแบบไฟเหมือนกัน ที่เขาเป็นคู่ธาตุ ที่เขาเป็นพวกเดียวกันกับเราอะ แต่ก็ขอลำบาก ได้ลำบาก เพราะเขาก็ไม่มีเหมือนกัน โบเบนะคะ เขาก็มีปัญหาเหมือนกันช่วงนี้นะคะ เขาก็ตึงตัวเหมือนกัน ช่วยไม่ได้นะคะ เจ็ดกับสี่ ดาวคู่สมพลใช่ไหม บางทีเราก็รู้สึกว่างั้นทำยังไงดีเพื่อให้เงินมันงอกเงยขึ้นมา เพื่อให้บ้านของเราเนี่ยสมมติเอาเงินมาซ่อมบ้าน เอาเงินมาซื้อของ เอ่อ เอาเงินมาซื้อที่ดิน เอาเงินมาซื้อคอนโด แล้วจะได้ปล่อยให้เช่าไหม จะได้เอาแบบไปทำธุรกงธุรกิจเนี่ย ดาวพุธเนี่ยธุรกิจ แต่ก็ตอนนี้ยังต่อยอดไม่ได้ ยังออกดอกออกผลไม่ได้ เพราะว่าช่วงเวลานี้งานมันยังมีอุปสรรคนะคะ ค้าขายอะไรก็ลำบากนะคะ แล้วก็ยังเหมือนกับแบบลงลงทุนเอาไปไว้ก่อนอะแล้วมันยังต่อยอดลำบาก คู่คงคู่ค้าอะไร ตอนนี้ก็ยังแบบว่าอยู่ในช่วงกระเม็ดกระแหม่หรือรู้สึกว่าเออมันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่เวลา มันต่อยอดลำบาก แล้วจะขอจะพูดอะไรกับใครอย่างเงี้ยนะคะ เธอมาช่วย partner หน่อยไหม เนี่ยมาแบบว่าลงทุนด้วยกันไหม เออเรื่องทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครเขาเรียกว่าตอบโจทย์ นะคะ คือ กดสัญญาณไปไม่มีคนยกสายไม่มีคนตอบรับนะคะ แต่ความทุกข์ความอึดอัดใจเนี่ยนะคะ ในเรื่องเงินที่คุณลงไปกันกับทรัพย์สินหรือครอบครัวของคุณเนี่ย มันจะเป็นแค่เดือนนี้เท่านั้น เดี๋ยวดาวรายเดือนเนี่ยเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็จะขยับ ไปอยู่ใน เอ่อในภพอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ดาวเสาร์เนี่ยจะลอยแบบโดดๆในภพพันธุอย่างเงี้ยนะคะ เลยเลยไม่มีอะไรมากระตุ้นให้มันรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวใจทำไมคนพวกเดียวกันไม่ช่วยทำไมคุยอะไรกันกับใครก็ไม่ไม่เคยมีใครแบบว่าเออเห็นด้วยเห็นต่าง หาประโยชน์อะไรไม่ได้ มันจะไม่ได้มีความรู้สึกนี้ แต่ความเครียดความทุกข์หรือเรื่องของการเงินที่ต้องเอาไปลงกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่ไหมมีอยู่ คุณต้องรับผลของดาวเสาร์ไปก่อนนะคะ เป็นเวลาสองปีครึ่งนะคะ ลงทุนไปเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา ไม่ใช่วันนี้ลงทุนแล้วคิดว่าจะได้เลยไม่ใช่นี่ไม่ไม่ใช่อิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ทีนี้ดาวเสาร์เขาจะอยู่ในภพพันธุอะแค่ประมาณสามเดือน แล้วอยู่ดีๆอ่ะมีการถอยแบบผิดปกตินะ มาอยู่ในภพสหัชชะ ตั้งห้าเดือนเนี่ยคือถอยมาปลายสิงหาอยู่ไปในภพสหัชชะถึงกลางกุมภาหกเก้าแล้วค่อยกระโดดไปอยู่ในภพพันธุใหม่ ค่อยทุกเรื่องเงินเอ่อของภายในครอบครัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่คุณอยากรู้ว่า เอ้ย แล้วมาอยู่ในภพสหัชชะจะเจออะไร ก็ไปตามที่ อี พี แยกย่อยไปนะ อันนี้จะเป็นคร่าวๆของในเดือนพฤษภาคม สิ่งที่คุณกำลังจะเจอของดาวตรีเทพนะคะ
สำหรับคนที่สนใจตรวจดวงของตัวเองนะคะ ว่าพฤหัสเสาร์ราหูมาดีหรือเปล่านะคะ ก็สามารถทักไลน์ได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนนะคะ เรียนออนไลน์โหราศาสตร์ สี่ ชั่วโมงนะคะ ว่าชีวิตเราเกิดมาควรทำอาชีพอะไรนะคะ สามารถทักไลน์ของชีต้าได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ